สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มื้อเที่ยงวันศุกร์
ได้อะไรกินมันแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย
แกงเห็ด
ปิ้งปลาแห้ง
ปิ้งปลาบ่ ปิ้งปลาแล้วก็มีอัน
ปลาแห้ง
บ่าวเอื้อมาเล่นนำ
บ่ได้มีหยัง ตั๊กแตน
ตั๊กแตนจะไปย่าง
แม่น
ไม้ขนุนเขาเยื่องก็ได้นะ
มันกำลัง มันยังบ่ทันแก่ครับ นี่
มื้อนี้ก็มาฝากท้องอยู่บ้านเจซีพี่น้อง
กินได้
กินดูว่ากินกันแต่ว่า
นะ อาหารบ้านฉันก็สิประมาณนี้ละ
ของแห้ง
โอ้ย ส่ำนี้ก็เลิศแล้วนี่ แกงเห็ดอันนี้
ๆ ขาว โอ้ย มื้อนั้นน่ะได้หลายกว่านี้ อยู่ในต่อตี้หม่องเขาให้หน้าตามัน
ขวดอะไรจะเดียวบ่ได้ตอบ
อันนี้เอาในน้ำไอ้โทษ
เป็นอะไรได้
บ่อยู่แซ่บ
อาหารพื้นบ้าน
มันเป็นอะไร เป็นบ่ช่วง
บุญมันต้องแดงให้หมดมันเลยก่อน
บุญเนี่ย
บุญเนี่ย
ขาว
เมื่อวานเนี่ยบุญมันอยู่
แล้วบุญนั้น
บุญมันอยู่
ฝนตกเมื่อวาน
เออ เอาผู้ลงมาใส่บาตรหยาดน้ำ ชาวบ้าน
บุญยังก็
จักบุญบุญกุ้มขาวเขาเจ้าว่า
บ่ อันบุญยังอีก มีบุญยังอีกทางอันบ่อนนี่ทางนั้นอีกนะ
ทางร้าน
กับบุญทางร้านเนาะ บุญนั้นพระบาทที่ห้อยพระบาท
มื้อใด
มื้อใด
แต่เก่ามันก็ช่วงยามเดือน 6 ประมาณเนาะ บุญแต่เก่ามันบุญพระพุทธ
ก็สิก่อนสงกรานต์นะ
เดือน 5 หลังสงกรานต์ป้อมนี่แหละ
แต่เก่ามันช่วงบุญบั้งไฟเขาเอามา
บ้านเฮาเนี่ยเพิ่นประกาศแล้วว่าวันที่เท่าไหร่
ที่เช้า
เช้า หลังสงกรานต์
เอาสงกรานต์ก็จะฮอดแล้ว
อ้าว ก็สิ้นเดือนนี่ก็สงกรานต์วะ
แม่นบ่
เออ วันที่ 22
มันเป็นเดือนลาวกับเดือน 5 นี่เด้
มันอยากลืมเลยแบบมันบ่ได้ไปเล่นสงกรานต์หลายปี
มันอยากลืมแล้ว มันไปเล่นสงกรานต์
แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยง
มันเฮามีงานอยู่จัก
สิงานบ่งานละ
เนาะ จะมาให้
มีอยู่แล้ว
แซ่บอยู่แล้วเนาะ
ห้องจะเมืองได้ลงมานี่นะ คนมันบ่หลาย ไม่ตาย ค่ำ 4-5 โมง
ดูแลวสิสงกรานต์
ปลาเขาใส่ตุ่ม
ว่าเพิ่นได้หลายแล้ว
ปลาคองบ่ ปลาน้อย เราใส่ตุ่มเอา
เพิ่นว่าอยากให้อันลงไปอยู่
ปลาไหวคือลงบ่
ไปหาอยู่เนาะ หาบ่เป็นนะ
บ่เป็นเลย ไปสิเคยเฮา
ไปใส่ปีปลา
คนโคจะไปหาปลาคองบ่เป็น
อันนี้ก็มันข้าวเอื้อยเพิ่นใส่ตุ้ม เพราะว่าเพิ่นใส่ตุ้มนะ มันจะตุ้ม
ต้มใส่จันเลยอยู่ของ
แต่นี่มันตัวน้อย
เขาเจ้ามัน
เอ้า
ใส่น้ำเพื่อบ้านหนองบัว
เห็นตัวน้อย ตัวใหญ่
เขาจะแบบ
มันบ่ค่อยได้
ใส่รวมบอกว่า
หักไข่มันเลยก็
น้องบัวได้มือแฮมเบอร์อีก
เอาปะ
ที่30นี่
เอากินยังหอด
มันบุญพระเวท
ไม่ให้ผมเว
ยังอีก5 วัน
ลงท่าไปแล้ว
ลงทาลงทา
ทายตูนเราสิเฮ็ดใน
เอาลงไปกินอยู่ท่าแล้วก็จะมาทาย
แม่แต่คงจะเปิดนะ
ขี่รถจักรไป
เออแต่ขี่รถจักรแล้วรถมีรถใหญ่
มาแล้ว
ไปหาเขาก็เจ้าอ่ะ
เจ๊รถเจ๊เด้อจ้ะ
หน่อยรถเจ๊กับรถเจ๊เนาะ
รถหัวหน้า
<laughs> รถหัวหน้าก็คันบอกเอารถทัวร์ แต่สิพอ บ่เอายำได้แล้วลูกหลานนี่คือปกติแล้วเนาะ เป็นย่างไอ้สาย
เพิ่นว่าครับอีก
หลานชาย
ยังไม่เฮ็ดเพิ่มออกดำๆออกเด้
เฮ็ด
แถวหางน้ำยังคอยต่อยนะเขา
เพิ่งให้เพิ่งดังเลยนะ
ยาที่ยาที่ฐานเรายังอยู่
เกี่ยง
เขาเชื่อเขาสื่อ
เฮ็ดเพิ่งตีนเต้านั่นบ่
เออ
ค่ะ
ดำ
เวลาเก็บ
ไอ้ผึ่งข้าม
ๆเออ
ไอ้ผึ่งแง่ ไอ้ผึ่งเฮ็ดผึ่งอยู่
ฝนตกดูจนเฮ็ดกำลังออกพี่น้องอ่ะ ต่อไปเนี่ยเจซี่ก็สิว่านเขา
เดี๋ยวหนาเนี่ย
จะมาฮอดเดือนมันก็ไปบ้านคือเก่ากันแล้ว
เดือนห้าอยู่แล้ว ออกมาเนี่ยมันคือรถเขาตา
ปีนี้เจ๊ซี่ก็สิแล้วเขาไว้คือเก่า
ไปเพื่อจะนาวานะมันรถไฟแล้วลงมาได้ เพ่งออกเลยมัน ตกมาซ้ำ
มีใส่หรือว่าทอด
ยังไม่ได้ไปเอาท่อเอายังไม่ใช่ครับ
เอาใส่เด้อ
เออมาสักที
มาตัด
มาตัดตัดเครื่องกันตัวงอ
งอใส่จักอัน
ตัวงอกับเจ็ด
จะมียังไง
ให้
โอ้ย
ให้
เจ็ดให้กับเจ็ดเนาะ ต่อเลย
ใส่แต่งอทางหนาแบบ
เออมองเขาเพ่งเด้อ
เห็นว่าเห็นไหมเอาลงไปใส่ของเราน่ะ
ตัวใดมันสั่นยาวก็ตัดเศษมันมาเสียบไว้
ตัดเสียบมาเสียบไว้บัตร
แขนกันยังนี่แหละ
เออสังเกต
เพราะได้มันประมาณนั้น
ท่อหนาท่อใหญ่สุดนะ
นี่ประมาณ
ใส่ของน้ำนะ
อืม
อันนั้นเท่าไหร่ เอาไม่ไง
ซื้อจักบาทนะลืมถามพวกมันซื้อมา
คือว่า600หรือ800
ท่อละแบบมันบ่เอิดดอกของเอ้ยมันเอิดเลยนะ มันยิงแถวแหละ
คือว่านะ600หรือ800นะต่อท่อนะ จะมี 4 เมตร
เอ้า พ่อกับลูกหน่อยพ่อกันเขาหันบอก
ศูนย์
4 เมตรแล้วก็มาตัด
เออดิบรรลุไหม
2 เมตร
ไว้ไหม
จะเห็นอะไรไหม
เนาะ ก็ได้สองให้
แล้วมันจะขึ้นบ่
คืนพอจะลงมาอยู่จังหน่อยนี่
เส้นหนึ่งต่อสองให้
กินไปกินมาแล้วจะเป็นอะไรได้อันนี้กัน
อืม
ต่อสองคัน
อืม
เพราะว่าคันห้ามบ่ใหญ่เด้
ลูกไปออมจะนำอย่านางกิน
มันบ่กว้าง
โอ้ก็เรื่องสิเฮ็ดนา ครับปุ้ยน่ะ
พัน
พันเท่าไรเลยเดี๋ยวนี้นะพัน
แพงกันแล้ว
บอกง่ายๆรักซิบไปรถ
ถึงนอกแล้ว
แพงที่นี่นะ
มันเป็นอะไรแพง
เอา
เอาไปโทรหาพ่อ
น้ำมันได้ลดลงมาหรือเปล่าวะ
รัสเซียเด้
น้ำมันนะ
คุณไปโทรอีกแล้วไหนผมไป
ลดลงมาแน่หรือเปล่า
ถึง
มันสิ
เรา
ลดลงกับสีลดทำได้500กีบ
ไปโทรนะคุณ
เรื่องรถก็ได้500กีบ
อันหัวเชื่อ อันนี้นะเคมีมันน่ะ พวกกายใต้มัน อยู่รัสเซียหมด เพื่อจะมาได้
แพงเป็นแพงเหรอพวก
นี่น่ะถูกกวาดขี้ฝุ่นลงมานะ
เนี่ย
แมว มันกินไก่น้อยกับแม่นพวกเพิ่นนี่แหละ มันคือห้องถ้ามันบอกอะไรอีกบอกมานี่
อืม
14 5494เด้อ
เลือกแมวบอกมัน
มาตัวหลอกกูอีกแล้วบอกว่านี่กูนั่งจนฮอด7 โมงครึ่งเลขงู เลขไปกันเจ้าของบ่ซื้อ
นู่นกับเขามาเอาเถอะ
คุ้นงูนะกะ
งูเนี่ย
น้ำมันยังแปลงนี้บริ
โซ่
โซ่
ยังร้อน
ไปโซ่
มันเป็นยักษ์งูพอแดดงูง่ายงู
ตัวใหญ่นะเฮ้ยงูนะ
เป็นอย่างงูธรรมดา
ไปเขาบ่จะไปเนาะ
คันเป็นงูพิษคัน
งูพิษ
งูไอ้พิษน่ะ
เออขันบักแค่ตาโลดนะยาโลด
เอาพอ
งูเห่าบ่เป็นหยัง
คันป้องมันโตเป็นล้าน งูสิงนั่นน่ะพิษ
งูสิงกระพิษบอก
พิษ
มันเข้าเฮือนนะคันที่อยู่แถวเดือนบ่เป็นหยัง
อืม
คันงูสิงอยู่เฮือน
แต่คนไทยเขาเจ้าบริถือได้ คันนั้นพวกงูเหี่ยวเอวของเขาเรื่องเห็นบ่แทงงูเหลือมงูหลามหมดหรอกเป็นเรื่องเศร้าน่ะ
งูเหลือมมันบ่อึดอยู่ในกรุงเทพนะ ค้างอยู่แถวกงนั่นอยู่แถวซอนอนั่น
ตามท่อน้ำ
มันมากินแมวมันมาตกมัน เขาเจ้าก็ไปไล่
เนาะจงอ่างให้พุ่นที่ว่าอีหยัง
เอาเห็น
นั่นคือชอบมันเนี่ย
นี่ลงมา
แต่ว่ามีลูกมีหยัง
แมวผู้ใด
บ่จัก ฉันบ่ได้เลี้ยงแมว
นี่หยังมึงว่ามาค้ำควรเนี่ยเลยอีกมื้อนี้
มาบอกเลขเลย มาบอกเลขบ่
มึงต้องได้แมว
ห้องตอบ
คนนี้ช่วยมาบอก
ว้าว เอาว้าวนี่เลย
หายคนเรา
จังว่าลูกมันออก
เลี้ยง
ฮะ
จังว่ามันออกลูกแบบ
ไปเบิ่งใน
มันคือมาเอิ้นเฮาคือไปเบิ่งบ่เบิ่ง
ไป
นี่อ่ะ
นี่หยัง
มันสิหก
เบิ่งสินำไปเบิ่งก่อนค่ะ อ้าว แมวตัวผู้เลยเฮ้ย
แมวตัวผู้ติ
มีหำ ใช่
กำลังว่าสิมันได้ลูก จะว่าเพื่อได้น้องแมวพุ่นนะ
เฮือนฉันทางเคิงมันหก มันสิมีอีหยัง มันสิมีอีหยัง แค่ว่าเป็นห้องเก็บของไปเลย
นั่นน่ะ มันเอิ้นอยู่นะ
สิมีอีหยังเด้ มาหาลากินแต่ไก่น้อยเจ้านั้น ขี้ตั๋ว มันบ่มีอีหยัง ขี้ฝุ่น
เนี่ย มันอยู่ในนั้นน่ะ
มันสิมีอีหยัง แน่
มีสมอย
มีแต่ห้างนกห้างหนูนี่เบื่อเด้
ไปทางไหนแหละ
อยู่ไหน ไปไปไป
เอ้ย
ยังดิ
ห้องมามา
ในเฮือน
นึกว่าเพิ่นมีประตูกั้น เพิ่นมีในได้ เพิ่นบ่มีประตูกั้น เฉพาะมันจังอัน
นี่นะมันเอามาแล้วเฮ้ย มันสิโตอีกละคน
นึกว่าขึ้นไปราคาเพิ่นมาจากแสนบ่
ไม่มีดอก คันอยากได้ก็ซื้อเอาละค่ะ 14 54 94 แมวบ้านค่ะ
ก็เรียกว่าตัวแม่มันได้ลูก ขนาดว่าตัวผู้ เลยเลี้ยวขึ้นไปเบิ่งว่าตัว
ก็พากินส้มปะ กินไหม ไปก่อยแก้วฮะ น้องเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ติดตามสำนีก่อนค่ะ บ่ได้ไปไสค่ะ มื้อนี้บ่าวเอื้อมาเล่นนำแล้วก็
มาเล่นอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้อง พักผ่อน บ่ได้ไปไส พักผ่อนเพิ่นว่า ไปแล้วค่ะ จักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง สบายดี ไปแล้ว บ๊ายบาย
น้องบ๊ายบายครับ
เอิ้นนำแม่ผู้บ่าวเด้อมา
อ้าว